ช่วงรักเลือกได้ รักเลือกได้คืนนี้อยู่กับน้องๆที่โรงเรียนรัตนาธิเบศร์นะคะคำถามเรื่องรักและเซ็กส์เรียกได้ว่าไม่ค่อยได้ยินที่ไหนมาก่อนเลยค่ะ
จิ๋มตดเกิดจากอะไรครับ
โอ้
และวันนี้ชูรักชูรสยังมีวิธีสวมถุงยางอนามัยที่ถูกต้องมาฝากกันด้วยนะคะ
ถุงยางกันได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
กันอะไรอะจ๊ะ
กันท้องครับ
กันเอากันท้องโอเคครับเพราะว่าเวลาน้องๆจะต้องเข้าใจอย่างนี้ไหมครับว่าถุงยางอนามัยเนี่ยมันออกแบบสองอย่างหนึ่งการการตั้งครรภ์ถูกไหมครับสองการการติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ใช่ไหมฮะ การคุมกำเนิดที่ป้องกันการตั้งท้องที่ดีที่สุดคือการรับประทานยาเม็ดคุมกำเนิดนะครับที่เป็นแผงๆเป็นเดือนๆพวกนั้นมันจะยับยั้งการตกไข่โอกาสตั้งท้องจะน้อยแต่โอกาสติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์สูงไหมครับ สูงนะครับ ถุงยางอนามัยสามารถป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ค่อนข้างจะดีมากในปัจจุบันนี้นะครับ และสามารถป้องกันการตั้งครรภ์ได้ดีด้วย แต่ปัญหามันไม่อยู่ปัญหาประสิทธิภาพ ปัญหามันอยู่ที่ประสิทธิผล ถูกไหมครับเพราะเวลาใช้บางทีใช้พลาดนะครับสวมไม่ถูกต้องหลุดในระหว่างที่ใช้นั้นโดยสรุปแล้วถุงยางอนามัยป้องกันการตั้งครรภ์ได้พอประมาณยังมีโอกาสตั้งท้องได้เนื่องจากว่าใช้แล้วไม่ถูกต้องตามหลักวิชาการเท่านั้นเองเราต้องนั่งดูครับว่าถ้าจะใช้ถุงยางอนามัยเนี่ยก่อนอื่นต้องเลือกถุงยางอนามัยที่ ปลอดภัยไม่หมดอายุใช่ไหมครับข้างซองเขาเขียนไว้ใช่ไหมครับนะเวลาจะฉีกก็ต้องฉีกให้ถูกต้องคือดันไปข้างหนึ่งก่อนแล้วค่อยฉีกออกใช่ไหมเพื่อที่จะได้ไม่ขาดถูกไหมครับและถุงยางอนามัยที่ใช้อยู่ในประเทศไทยนั้นเป็นถุงยางอนามัยธรรมชาตินะครับไม่ใช่พลาสติกหรือใยสังเคราะห์ เมื่อเป็นถุงยางธรรมชาติต้องจำไว้ว่าเวลาจะสวมนั้นน่ะ ถ้าให้ฝ่ายผู้หญิงสวมมีเล็บอยู่เงี้ย ทายาทาเล็บอยู่หรือเพิ่งเพิ่งลอกเล็บไปใหม่น้ำยาพวกนั้นเวลาโดนเนี่ยนะครับมันรั่วได้ ขณะเดียวกันถ้าเกิดผู้หญิงเป็นเชื้อราเนี่ยและสอดถุงยาฆ่าเชื้อราอยู่ในช่องคลอดใช้ถุงยางอนามัยมันก็รั่วได้ครับ นี่คือความที่ไม่ปลอดภัยเป็นเพราะมีปัจจัยอื่นแต่ไม่ใช่ถุงยางอนามัยขณะเดียวกันเวลาสวมเนี่ยน้องต้องรู้ว่าถ้าใครเคยเปิดดูจะเห็นว่ามีกระเป๋าอยู่ต้องบีบกระเป๋าก่อนไล่อากาศแล้วถึงจะคลุมลงไป ถูกไหมครับเพราะถ้าไม่บีบกระเป๋าไล่อากาศคลุมลงไปมันจะไม่แนบสนิทมันไม่แนบสนิทเวลามีกิจกรรมมันจะหลุดหลุดมันก็จะท้อง สรุปว่าถุงยางอนามัยถ้าใช้อย่างถูกต้องแล้วโอกาสไม่ตั้งท้องเนี่ยสูงครับแต่หลังจากที่เราใช้ทั่วๆไปก็จะประมาณเกือบๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ถุงยางอนามัยจะป้องกันการตั้งครรภ์ได้มากน้อยแค่ไหน ปัจจัยสำคัญก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานที่ถูกต้องด้วยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เช็คให้ชัวร์ว่ายังไม่หมดอายุ ถุงยางอนามัยต้องอยู่ในสภาพดีไม่มีรอยฉีก ดันถุงยางอนามัยไปมุมซองด้านใดด้านหนึ่งก่อน แล้วฉีกบริเวณริมซองด้วยนิ้วมือเท่านั้นนะคะ ห้ามใช้ฟันกัด ห้ามใช้กรรไกรตัด และหยิบถุงยางอนามัยออกมา สวมถุงยางอนามัยเมื่อองคชาตแข็งตัวเต็มที่ อย่าลืมดูว่าด้านไหนเป็นด้านไหนด้วยนะคะ ต้องให้เหมือนสวมหมวกค่ะ รอยม้วนของขอบถุงยางอนามัยจะอยู่ด้านนอก จากนั้นบีบกระเปาะส่วนปลายไล่อากาศออกให้หมด เพื่อจะได้มีที่ว่างเก็บน้ำอสุจิ ถ้าเป็นถุงยางที่ไม่มีกระเปาะ ให้ดึงปลายถุงยางออกมาประมาณครึ่งนิ้วนะคะ แล้วรูดถุงยางอนามัยลงมาจนสุดเลยค่ะ เมื่อถึงจุดสุดยอด บีบโคนของถุงยางอนามัยไว้ ขณะถอนตัวออกจากฝ่ายหญิง ถอดถุงยางอนามัยโดยหุ้มด้วยกระดาษทิชชู่ แล้วจับขอบม้วนเก็บถุงยางอนามัย อย่าให้ของเหลวหกกระจาย หรือเปรอะเปื้อนมือ แล้วทิ้งให้มิดชิด ไม่นำกลับมาใช้ใหม่นะคะ ขอย้ำว่าถ้าจะมีปฏิบัติการรักรอบสอง ต้องใช้ถุงยางอันใหม่เท่านั้นค่ะ
การทำออรัลเซ็กนี่มีสิทธิ์ติดเอดส์ไหมครับ
เออน้องว่าติดป่ะ
ไม่ติดครับ
น้องจะทำออรัลเซ็กอะไรอ่ะ น้องจะทำออรัลเซ็กกับผู้ชายอีกคนหนึ่งหรือจะทำออรัลเซ็กกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งหรือจะทำออรัลเซ็กกับทวารหนักของผู้ชายกับผู้หญิง มันมีหลายที่ใช่ป่ะเธอเวลาจะทำออรัลใช่ป่ะ ตอบไปเลยจะเอาตรงไหน
ของผู้หญิงครับ
เอาเราใช้ปากของเรากับอวัยวะเพศของผู้หญิงใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ใช่นะครับโอเค วันที่น้องทำนั้นน้องมีฟันผุไหม มันมีปัจจัยเยอะดิเว้ยเวลาจะตอบอ่ะมีเปล่า
ไม่มีครับ
ไม่มีฟันผุโอเคลดปัจจัยเสี่ยงไปอันแล้วนะวันนั้นลิ้นมีแผลไหม
ไม่มีครับ
แน่ใจนะ ไม่ได้เอาลิ้นไปเลียอะไรมาก่อนนะ
ครับ
โอเคในปากมีแผลไหม
ไม่มีครับ
น้องเอ้ย ความเชื่อผิดๆอันนี้ทำให้คนติดเอดส์มาเยอะแล้ว เพราะว่าในปากเราในลิ้นเราในฟันเรามีรอยแผลเสมอครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่มีแผลการเอาตัวนี้ไปแตะกับอวัยวะเพศหญิงก็ไม่เป็นไรแต่ไม่มีใครไม่มีแผลครับเขาตรวจแล้วมันมีแผลที่มองไม่เห็นทั้งนั้น นะแล้วเราก็ต้องนั่งมองว่า เชื้อเอดส์มันอยู่ในไหนครับลูก มันอยู่ในเม็ดเลือดขาว ตกขาวผู้หญิงที่ที่คนนี้เขาถามอ่ะที่มันขาวๆอะไรออกมาเม็ดเลือดขาวเพราะฉะนั้นเมื่อเธอเอาลิ้นเธอปากเธอซึ่งไม่มีแผลไปแตะกับเม็ดเลือดขาวซึ่งมีเอดส์ติดไหมจ๊ะ
ติดครับ
เออโอเคจบติด ไม่ต้องคิดอะไรเลยแม้แต่จะคิดแล้วยิ่งถ้าเกิดไปโดนของทวารหนักยิ่งติดห้าเท่า
จิ๋มตดเกิดจากอะไรครับ
โอ้ เดี๋ยวก่อนไม่ไปคนนี้ให้ลงไม่ได้เลยคำถามเนี่ยชอบมากเลย อนาคตอาจจะเป็นหมอสู อันดับแรก ถามว่าเคยเห็นไหม เคยเห็นไหม
เคยฮะ เคยครับ
โอเค ใช้ได้แล้วเริ่มเข้าเขา ลักษณะมันเป็นยังไงหมออยากรู้ที่เธอเห็น
มันมันก็ พูดพูดพูดมาครับ
มันเป็นยังไงนะพูดช้าๆใช่
พูดพูดออกมา
อ๋อมันปุ๊ดปุ๊ดออกมาเออเขาเรียกว่าตกนะนะมันปุ๊ดปุ๊ดออกมาไงบ้างมันตดเหรอ ใช่ไหมมันเหมือนตดไหม โอเคเข้าใจ เพราะฉะนั้นเวลาจะทำอะไรต้องต้องเพราะจิ๋มตกมามีสองสามอย่างหนึ่งตัวจิ๋มมันห้อยลงมานะสำหรับวิชาการว่าไงนะแต่ของเธอตกก็คือมันมีอะไรปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดออกมาก็แสดงว่ามันอาจจะมีลมแล้วมีอะไรเยอะนะจ๊ะหรือว่ากินอะไรของหมักของดองเยอะไปหน่อย
ตกขาวผิดปกติเป็นยังไงคะ
น้องคิดว่าตกขาวปกติเป็นยังไงก่อนดีกว่า
มันก็จะเป็นสีขาวๆค่ะ
สีขาวๆนะครับโอเค แล้วถ้าตกอะไรที่ไม่ผิดปกติล่ะเป็นสีอื่น
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับและที่อยากจะรู้อยากจะรู้ว่าถ้ามันมีตกขาวแบบไหนจึงควรจะไปปรึกษาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับตกขาวคืออะไรตกขาวตรงกับคำภาษาอังกฤษว่า leukorrhea leuco ก็คือสีขาวนะครับโดยปกติแล้วช่องคลอดผู้หญิงเนี่ยช่องคลอดที่เราคลอดลูกมาเนี่ยนะครับมันก็จะมีการขับอะไรต่างๆออกมาเราต้องรู้ว่าภายในช่องคลอดเนี่ยมันจะมีเนื้อเยื่อไหมมีผิวหนังไหมครับลูกมีไหม ผิวหนังต้องหลุดลอกออกมาไหมครับเป็นขี้ไคลใช่ไหมครับแต่บังเอิญข้างในเนี่ยมันไม่ได้มีสิ่งสกปรกพวกฝุ่นละอองอะไรต่างๆอยู่เพราะฉะนั้นเวลามันออกมาสีมันเป็นยังไงมันก็จะขาวนะครับเพราะฉะนั้นการที่เป็นสีขาวก็คือเกิดเนื่องจากเยื่อบุผนังช่องคลอดมันหลุดลอกออกมาขณะเดียวกันบางทีเรามีน้ำเมือกน้ำอะไรต่างๆที่ออกมาตามเวลารวมๆกันแล้วมันก็จะเป็นก้อนๆบ้างตกขาวปกติคือสีขาวนะครับอาจจะเป็นก้อนนิดหน่อยแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นสีเหลืองสีเขียวสีช้ำเลือดช้ำหนองมีอาการคันพวกนั้นต้องไปหาหมอแสดงเป็นการติดเชื้อโรค